สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะเป็นหน้าห้างซึ่งจะเป็นงานนะคะ Heliconia Food Festival แต่ว่าตอนนี้งานยังไม่เริ่มนะคะ เริ่มวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวงานโครงการหลวงนะคะ ครั้งที่ ห้าสิบสี่ เดี๋ยวงานข้างหน้าเนี่ย เนี่ยลิศเห็นแล้ว เดี๋ยวไว้จะพามานะคะ วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สวยอ่ะ โหใหญ่เลยนะคะ ทำเป็นซุ้มสองฝั่งเลย เดี๋ยวเข้าไปดูสินค้าโครงการหลวงกันค่ะ สินค้าโครงการหลวงก็จัดเต็มนะคะ รอบนี้สามชั้น เข้ามาก็เจองานเลยนะคะ โครงการหลวงครั้งที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ Royal Project นะคะ ไออุ่นจากขุนเขาเรื่องเล่าสู่ใจกลางเมืองค่ะ ก็จัดวันที่ สี่ถึงสิบสี่ สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เราอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆคะ หากมางานโครงการหลวงนะ ถ้ามาทาง บี ที เอส สยามนะคะ เดินสกายวอล์กมาใช่ไหม แล้วเราเจอ เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ตรงนี้ให้เดินเลยไปอีกนิดนึงค่ะ เข้าทางด้านหน้านะคะ ที่เป็นทางเชื่อม เข้าทางนี้นะคะ จะเป็นโซนอีเดนชั้นสองค่ะ ที่อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลตำรวจนะคะ เข้าไปทางนี้จะไม่หลงค่ะ ไปง่ายด้วย เส้นนี้ก็คือ เอ่อ เป็นเส้นพระรามหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราชั้นสองจะเป็นอาหารค่ะ เราลงไปก็จะเป็นพวกผักนะคะ แล้วก็จะเดินไปออกทางเส้นถนนราชดำริได้นะคะ เราเดินชั้นหนึ่งก่อนนะ น้ำผึ้งดอยคำค่ะ ก็มี ของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากด้วยนะคะ สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมปศุสัตว์ก็มีค่ะ พวกเนื้อหมูนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสัตว์ โครงการศิลปาชีพตามพระราชดำริ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะ
它可以，它可以邮寄的。
ส่วนนั้นจะเป็นของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาค่ะ ก็จะเป็นพวกน้ำผึ้งนะคะ นม นมสวนจิตรลดา นมอัดเม็ดนะคะ คุกกี้ นี่ค่ะ นม จะมีสิ่งล่อตาล่อใจนะคะ นอกเหนือจากงานโครงการหลวงแล้วก็จะเป็นขนมน่ากิน <laughs> เดี๋ยวเลี้ยวกลับเข้ามาโครงการหลวงก่อนค่ะ อ่า มูลนิธิสายใจไทยนะคะ พาคุณแม่มาช้อปปิ้งได้นะคะ เป็นช่วงวันแม่พอดี ต้องจับย่ามดีๆค่ะ กลัวไปเหวี่ยงเอาจานชามแก้วเขานะคะ หันไปทางมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ มีร้านภูฟ้า ร้านภัทรพัฒน์นะคะ ขนมกระเป๋า จัดที่นี่คนเยอะค่ะเพื่อนๆ หรือชอบพาเดินนะคะ ร้านโครงการหลวงเนี่ย ไปที่ไหนก็ตามไปถ่ายนะคะ งานเล็กงานใหญ่ไปถ่ายหมด จะมีไอไอศครีมอะโวคาโดค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าอยู่ชั้นไหน หรืออ่าพาขึ้นนะคะ ขึ้นบันไดไปโซนอีกโซนหนึ่งนะคะ ขึ้นมาชั้นสองนะคะ ให้เราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อนๆตรงไป แล้วเดี๋ยวเราไปเลี้ยวซ้ายอีกทีค่ะ เราต้องไปทางโซนอีเดนนะคะเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> พอขึ้นมาชั้นสองนะคะ เราก็จะเห็นชั้นล่างเนี่ยมีเวทีนะ มันต้องเดินมาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆอะค่ะ ปกตินะ เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย เดินปกติธรรมดาก็หลงแล้วนะคะ <laughs> อันนี้เขาอยู่แยกกัน เดี๋ยวลิศจะลองลงไปดูชั้นล่างก่อนนะ ขึ้นมาชั้นสองแล้วเราก็ลงไปชั้นหนึ่งใหม่นะคะ โอ้ยฝนเห็นคนทานไอศครีม อ๋อ <laughs> เข้าใจแล้ว เมื่อกี้ถ้าไม่ขึ้นบันไดเลื่อนเดินเลี้ยวซ้ายมานะคะ ก็จะเจอโซนนี้ ไอศครีมอะโวคาโดค่ะเนี่ย ฮักไทยนะคะ เป็นเวที โหจัดใหญ่อะ ถ้าเพื่อนๆเข้าจากทางด้านหน้าเนี่ย น่าจะเข้าได้ทุกทางเลยนะ ไอศครีมกะทิอะโวคาโด หกสิบห้า บาท กลิ่นหอมออกมาถึงข้างนอกนี่เลย มีเสาวรสนะคะ แกร็บฟู้ดก็มี <laughs> เหมือนจะไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ๊ย เป็น เป็นงานโครงการหลวงที่เดินแล้วลิ้นมึนที่สุด <laughs> แต่ แต่กลิ่นหอมมากเลยค่ะตรงนี้ อ่า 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 เดินให้เห็นทางนะคะ ตรงนี้อะไรเอ่ย สโคนนะคะ สาคูคีนัวน้ำกะทิ คุกกี้กุหลาบงาหอม มีน้ำกุหลาบลิ้นจี่น้ำกุหลาบต้มยำไดฟุกุหมูคีนัว ไดฟุกุค่ะ กล่องละหกสิบบาท แปดสิบบาท อันนี้มีเค้กนะคะ เค้กแคล เค้กแครอท เค้กช็อกโกแลต ก็ราคาเจ็ดสิบบาทค่ะ ร้านครัวโครงการหลวงค่ะตรงเนี้ย น้ำเสาวรส น้ำแบล็คเบอร์รี่นะคะ อันนี้เค้กฟินองเซีย ฟินองเซียอัลมอนด์ ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเขาจะมีร้านคั่นอยู่นะคะ ก็คือเมื่อกี้ที่เดินอยู่ตรงนู้น แล้วลิก็ขึ้นข้างบนไปเลย แล้วก็วนลงมาอีกรอบหนึ่งค่ะ ทางนี้ <laughs> วนกลับมานะคะ เมื่อกี้พลาดค่ะ พลาดไป พลาดไป เยอะเลยอ่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนไปก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นผักทั้งนั้นเลย หอมด้วยอ่ะ โอ้ยสวย อันนี้เป็นผักอินทรีย์นะคะ ในถั่วฝักยาวก็มี กะหล่ำปีหวานอินทรีย์หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ใครชอบทานผักโครงการหลวงนะคะ มาได้ เห็ดสด คีนิวกรอบนะคะ คุกกี้ชาอูหลง
ชิมได้นะคะ
สินค้าไฮไลท์ค่ะ หนึ่งแถมหนึ่ง ข้าวโพดหวานสองสีนะคะ
ยังไม่ได้กินเลย
ผักผลไม้โครงการหลวงนะคะ เมลอนไต้หวันพันร้อยเอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะเพื่อนๆ
มันจะมีความกรอบของมันกำลังดีค่ะ เนื้อฉ่ำแล้วก็หวานหอม
ลูกละเก้าสิบกว่าบาทนะคะ ดอกไม้ ต้นไม้มีนะ เนี่ยเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ ตรงเนี้ย
อันนี้ต้องแดดใช่ไหม
คนเยอะดีนะ จัดที่นี่คนเยอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยอะโวคาโด
กี่วันได้กี่วันได้กี่ครั้ง ประมาณสามถึงห้าวัน
แพ็คละเก้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆ
ช้าช้านี่กินไม่ทันเลย
สามแพ็คสองร้อย อันนี้เป็นพับนะคะ อุปกรณ์ชานะคะ นี่ขนมปังซ้ายมือ ผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ มีขนมปังฟักทองด้วย ฟักทองก็อยากกิน มีขนมปังมันเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ นี่ฟักทองแบบนี้ก็มี ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเพื่อนๆ ฟักทองญี่ปุ่นนึ่ง มีให้ชิมด้วย น่ากินมาก จ่ายตังตรงตรงนู้นค่ะ ขอบคุณค่ะ อยากได้ฟักทองเหมือนกันอ่ะ จะฟักทองหลายอย่างเกินป่ะ นี่ข้าวโพดค่ะ ต้มแล้วด้วย อันนี้ชาค่ะ อันนี้แปรรูปเห็ดนะคะ
กินแล้วเหมือนรู้สึกเหมือนซุปจีน
ร้านชาโครงการหลวงเพื่อนๆ นี่กระดีกระดามากเลย ชาอูหลงก้านอ่อนนะคะ กระปุกหนึ่งก็สามร้อยบาท ค่ะ ชาอูหลงมีเบอร์สิบสอง ชาขาว ชาเขียว ชาแดงนะคะ
ซื้อที่ไหนคะ
อันนี้ก็เป็น โอ้ย ฟักทองล่อตาล่อใจ ปลาเทราค่ะ ทอดกระเทียม ตัวละสองร้อย นี่น้ำสลัดอะ สลัดฟักทองนะคะ นี่ขวดละหกสิบค่ะเพื่อนๆ น้ำสลัดมีคนบอกว่าอร่อยเยอะนะ แล้วก็มีสลัดด้วย สลัดพร้อมทานนะคะ สลัดรสญี่ปุ่น สลัดรสน้ำยำ น้ำสลัดรสเปรี้ยว เป็นสินค้าคุณภาพเกรดพรีเมียมค่ะ ราคาก็ ก็จะประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนั้นประมาณนี้ ปศุสัตว์นะคะ กรมปศุสัตว์ ชีสประมง โยเกิร์ตคีนัว นมควายเมซาน่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รสจืด นี่นมควายนะคะ นี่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 แช่อยู่ ลองชิมด้วยอ่ะ ไม่กล้ากิน
你不有五百块吗？那个买黄豆。
คุณลุงชะงักไปนิดนึงนะคะ เพราะบอกนมควาย
จากปริมาณโปรตีนแล้วก็แคลเซียมสูงครับ อร่อยนะครับ
อันนี้เป็นเป็นเยลลี่คาราจิเนลค่ะ ผสมน้ำพีช ผสมน้ำมันเบอร์รี่นะคะ
ขวดละสามสิบห้าครับลูกค้า
นมควายสามสิบห้าบาทเพื่อนๆ
อันนี้ก็เป็นนมควายแต่ว่าจะเป็นในรูปแบบโยเกิร์ตครับ
มีนมควายโยเกิร์ตด้วยนะ สวรสจี๊ดจ๊าด อันนี้เป็นผลไม้แห้งค่ะ แมคคาเดเมีย
อันนี้ตัว
อันนี้ยังอยู่ในเปลือกอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ สองร้อยยี่สิบนะคะ ครึ่งกิโล
สอบถามได้นะครับ
อันนี้ราคาสามสิบบาท
สินค้าทดลองตลาดค่ะ นี่นี่นี่
เอาไว้ปรุงแต่งกลิ่นอาหารน้ำดื่มไซรัปอะไร
ฝักวานิลา ฝักวานิลาค่ะ เอาไว้ปรุง
อันนี้คัดไซส์ครับ อันนั้นธรรมดา
ปรุงให้มีกลิ่นหอมค่ะ ปรุงอาหาร ปรุงอะไรเงี้ย
เอาไปขีดเอาเมล็ดแล้วก็บดเปลือกได้
น้องเขาบอกเอาไปกรีดเอาเมล็ดมาฝนผสมอาหาร นี่เยลลี่นะคะ ไก่ยอเห็ดหอมสด หกสิบบาท เห็ดหลินจืออบแห้ง ทำทำเป็นชาค่ะ
ถ้าง่วงนะครับ บิดไปทางซ้ายชิมกาแฟดริป
มีทั้งชาทั้งกาแฟนะคะ ผักผลไม้ เขายังชั่วหน่อยค่ะ ปิดเสียงเพลงไปแล้วเมื่อกี้เพลงฝรั่งนะคะ โอ้สวยค่ะ ชุดชงชา ร้อยกว่าบาท นี่ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะเพื่อนๆดูราคาผิดไหมอ๋อไม่ผิดนะคะ น่ารักเชียว เคยมีคนถามลิศนะคะ พวกเอ่อชุดชาค่ะ
วาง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 แก้วก่อนไหมคะกลัวมัน
อยากได้ผลไม้มากเลยอ่ะ แต่ว่ายังต้องไปอีกนะคะ วันนี้ลิศกลับดึกด้วย จะแบกอะไรไปไหวไหม จ่ายตังก่อนได้ขนมปังอ่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปหาโซนอีเดนนะคะ ถุงไม่ต้องค่ะ
อ๋อนะ อะไรอยากใช้จีบัว อยากใช้เฉียวรู้กับสามสิบ
น้องชั้นสองไปทางไหนอะคะ ขึ้นขึ้นทางนี้ โซนอยู่ทางนี้เลยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เอ้ยเมื่อกี้ลิศไปยังไงวะ เนี่ยเพื่อนๆถ้ามาจากตรงเนี้ยขึ้นชั้นสองไปได้เลย แล้วเมื่อกี้ลิศไปวนทางไหนมาเนี่ย อันนี้ของกิน อืม มีร้านเยอะนะ เป็นชากาแฟโครงการหลวงค่ะ โอ้มีจุดจุดนั่งกินสวยๆเลยอ่ะ ร้านครัวโครงการหลวงนะคะปลาเท้านึ่งซีอิ๊วสามร้อยห้าสิบนะคะปลาเท้านึ่งมะนาวสามร้อยห้าสิบเอามานั่งทานได้นะคะ พวกชาชาร้อนก็ห้าห้าชาเย็นหกสิบห้าค่ะ ข้าวกล้องคีนัวผัดกระเทียมสองร้อยห้าสิบนะคะ ข้าวราดแกงก็มี โครงการหลวง อ่างขางค่ะ ก็มีไก่นะคะ
สวัสดีค่ะ
ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทหนึ่งร้อยเนี่ยให้ดูนะ
สวัสดีค่ะจะพาทัวร์มาที่อยู่ที่โซนอีเดนสองของเราตรงนี้ค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานโครงการหลวงห้าสี่นะคะคืองานของเราจัดมาจนถึง
อันนี้เป็นไก่อบค่ะอันนี้ไข่ต้มใบชาค่ะ
หอมมากเลย
วันที่สิบสี่สิงหาคมนี้เท่านั้น
เหลืองทอดค่ะ
ในงานโครงการหลวงค่ะคุณจะได้พบกับสินค้ามากมายเลยมีผักสดผล
นี่ อันนี้ข้าวต้มทั้งเปลือกเลยคล้ายไข่พะโล้ไหม
ค่ะ
ไม้สดมีสินค้าหัตถกรรมรวมถึง
คล้ายไข่พะโล้ไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์คุณภาพทางการเกษตร
ไม่เหมือนนะคะ
ค่ะ
มากมาย และสำหรับโซนนี้ที่มาใน
ไก่อบค่ะ
ไก่อุ๊บ
รอบนี้นะคะ จะมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านดูว่า
ไก่อบทรงเครื่องค่ะมีค่ะ
ร้านค้าร้านอาหารจากโครงการหลวงวันนี้มีร้านไหนที่มาจัดจำหน่ายนะคะ
มีขิงตะไคร้ขมิ้นค่ะ
เมนูอาหารที่พิเศษให้เราได้รับประทานกันที่นี่บ้าง
หอม
ซึ่งแต่ละเมนูบอกเลยว่าแต่ละวันที่คิดเรามาจากโครงการหลวง
หอมค่ะเพื่อนๆลิศยืนหอมอยู่เนี่ย
สดสะอาดปลอดภัยแล้วก็ปลอดสารพิษแน่นอนนะคะ รวมถึงเมนูแต่ละเมนูวันนี้คุณมาในการ
ไก่อุ๊บอ่างขางนะคะร้อยหนึ่งข้าวกล้องดอยเจ็ดสิบห้า
ร้าน ให้คุณได้เลือกทานเลยใครอยากจะทานเมนูที่เน้นเนื้อสัตว์
มีข้าวซอยค่ะ
เมนูในร้านของเราจะเป็นจัดร้านรอบๆแต่ละแห่งก็จะมีทั้งเมนูนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาวโครงการหลวงนะคะ
โครงการหลวงอินทนนท์ วิชั้นนี้ดีงามค่ะเพื่อนๆนั่งทานได้
ให้คุณได้ลองรับประทานกัน เมื่อวานมีลูกค้าสั่งทอดกระเทียมบอกว่าน่ารับประทานมากๆเลยค่ะและช่วงนี้จะพามารู้จักแต่ละร้านดีกว่าว่าแต่ละร้านวันนี้นะคะเขามีเมนูอาหารอะไรพิเศษมาฝากทุกท่านกันบ้างค่ะเริ่มจ ร้านโครงการหลวงห้วยลึกก่อน ร้านโครงการหลวงห้วยลึกนะคะก็จะมีชุดข้าวเสน่ห์ดอยหลวงชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
อันนี้โครงการหลวงตีนตก
โดยในหนึ่งชุดจะประกอบไปด้วยข้าวเหนียวก่ำคีนัว หมูหลงดอยหรือว่าแกงฮังเล หรือลาบคั่วหมูเห็ดคุณสามารถเลือกได้หนึ่งเมนูนะคะและต่อไปกับน้ำพริกหนุ่มพริกหวานหรือน้ำพริก
ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งดอกกาแฟร้อยหนึ่งไส้อั่วหมูเห็ดหอมร้อยหนึ่งนะคะ
ดอยหลวงเช่นเดียวกันค่ะสำหรับหมูหลงดอยนี่คือเป็นของที่นี่เลย แล้วก็แกงฮังเลค่ะกับเวทีใหญ่ของเราโครงการหลวงมีไอศกรีมอะโวคาโดก็จะมีเมนูที่คู่กับเมนูที่เป็นร้านไอศกรีมที่คู่กับโครงการหลวงทุกๆครั้งใครมาโครงการหลวงก็จะรับประทานกันมีไอศกรีมกะทิอะโวคาโดผสมอะโวคาโดก็คือเนื้ออะโวคาโดแบบให้ใครได้ทานนั้นมาด้วยหรือจะเป็นไอศกรีมรสไส้อั่วรสงามาทานนี้เลยนะคะกับไอศกรีมอะโวคาโดวานิลาใส่มะพร้าวนั่นเองค่ะแล้วก็มีรสชาติอุดหนุนชาไทยช็อกโกแลตเราก็มีเพราะว่าทานชอบน้ำชาไทย
ร้านโครงการหลวงตีนตกนะคะ โครงการหลวงทุ่งเลิงในขนมจีนน้ำยาปลาเทานะคะ
รสชาติแบบว่าต้นตำรับชาวเหนือจริงๆลองมาลิ้มลองกันได้ราคาพิเศษนะคะ
ร้อยหนึ่งสลัดอะโวคาโดร้อยหนึ่งส้มตำอะโวคาโดร้อยหนึ่ง
สำหรับหมูหลงดอยของเราก็หนึ่งร้อยบาทแกงเลหมูหนึ่งร้อยบาทลาบเห็ดห้วยลึกหนึ่งร้อยบาท
แคบหมูห้าสิบบาท
น้ำพริกหนุ่มพริกหวานแปดสิบบาท
โครงการหลวงทุ่งเลิงนะคะ
น้ำพริกข่าแปดสิบบาท ข้าวเหนียวก่ำคีนัวยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะสำหรับชุดข้าวเสน่ห์ดอยหลวงที่คุณบอกเมื่อสักครู่ก็เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะคุ้มมากๆฉะนั้นใครมาสั่งแล้วก็สามารถนั่งรับประทานในโซนนี้กันได้เลยจากร้านสดโครงการหลวงเลย
นี้โครงการหลวงห้วยลึกนะคะ
น้ำปลาเผาปลาซิเชื่อมที่หลายเป็นเมนูที่งานของเรานะคะแต่สำหรับโครงการหลวงทุ่งเริงก็นำปลาเผามาทำเป็นขนมจีนน้ำยาปลาเผานั่นเองค่ะจำหน่ายขนาดไหนต้องมาลิ้มลองนะคะชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเสิร์ฟพร้อมกับผักสดนะคะได้ให้คุณรับประทานแบบอร่อยอร่อยตรงนี้เลย
มีหมูหลงดอย แกงฮังเลหมูร้อยหนึ่งนะคะ
กิโลละแปดร้อยค่ะขีดละ
แล้วก็มีสลัดเผื่อใครอยากจะทานสลัดนะคะ
ขีดละแปดสิบ
สลัดอะโวคาโดของเราหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันแล้วก็มีส้มตำอะโวคาโดซึ่งเป็นเมนูที่ขายดีมากๆมาทุกครั้งก็จะเห็นว่ามีแต่คนสั่งข้าวโพดหวานสองสีด้วยนะคะแต่เมนูเราก็มีน้ำอะโวคาโดปั่น
อันนี้เป็นดอกไม้แห้งนะคะโหสวยมากเลยอ่ะ
น้ำโคปั่นน้ำมะม่วงปั่นน้ำกุหลาบวุ้นเสน่ห์น้ำกุหลาบต้มยำน้ำกุหลาบเลมอน
เนี่ยลิศขอดูแผ
สดนั่นเองค่ะใครชอบเมนูไหนแต่เมนูขายดีนี่คือส้มตำอะโวคาโดนะคะ
แผนผังอีกนิดนึงนะ มาก็บ่อยนะคะเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยแต่ลิศก็หลงทุกรอบเลย
วันนี้ลูกค้าต้องรอต่อคิวอยู่ประมาณสองสามท่านเลยทานให้อร่อยนะคะ
เมื่อกี้ตอนเข้ามาลิศอยู่ตรง
ต่อกันที่หนึ่งร้านกับร้านโครงการหลวงตีนตกนะคะเมนูไฮไลท์ของเรานั่นก็คือ
ตรงนี้ แล้วลิศก็
ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งดอกกาแฟหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะแล้วก็มีไส้อั่วหมูเห็ดรวมนะหนึ่งร้อยบาท
อ๋อชั้นสองฮักไทย เนี่ยเพื่อนๆชั้นสามชั้นสี่ขึ้นบันไดเลื่อนไป
ไส้อั่วหมูเห็ดรวมนะคะเป็นแพ็คขนาดใหญ่ห้าร้อยกรัมก็อยู่ที่สามร้อยบาท
เดี๋ยวลิศพาเพื่อนๆขึ้นผิดอีกไหม ชั้นสามนะคะที่ลิศยืนอยู่ก็เป็น The Royal Project Bistro นะคะก็จะมี เอ่อเมนูนะคะวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบจากโครงการหลวงนะคะ จะเป็นห้องอะค่ะให้นั่งทานแบบนี้นะคะจะเป็นรอบอะเพื่อนๆ เขาจะมีรอบรู้สึกว่าจะเป็นช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะมีคนนั่งทานอยู่ เดี๋ยวเราลงไปชั้นสองปิดคลิปกันดีกว่าค่ะ โซนอีเดนเนี่ยก็คือโซนที่จะออกรถไฟฟ้านะคะรถไฟฟ้าสยาม
เราจะได้ลิ้มลองไปครบกับทุกร้านค้าจากทุกๆค่ะใครอยากจะลิ้มลองเมนูแต่ละร้านเรียนเชิญได้เลยที่คุณได้กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นเมนูที่เรารังสรรค์พิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะส่วนกิจกรรมอื่นๆภายในงานนะคะเราจะมีอีกหลากหลายโซนเลย
ไม่อย่างนั้นก็ถามจากเจ้าหน้าที่เอานะคะจะจะได้ไม่หลงนะคะ เซ็นทรัลเวิลด์ค่อนข้างกว้างค่ะมากี่ทีลิศก็หลงนะ เดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปกันตรงนี้นะคะเพื่อนๆ
อย่างเช่นตลาดอีเดนจะมีตลาดที่จะจำหน่ายผักผลไม้สดๆนานาชนิดไม้ดอกไม้กระถางต่างๆหลากหลายสายพันธุ์รวมถึงนะคะก็ยังมี
ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ